สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับ ที่รับชมช่องดัมซิ่งทรัพย์สิงห์ทองนะครับ แล้วก็เพจทรัพย์สิงห์ทองขุดสะถมที่นะครับ แล้ววันนี้ จะ มาบอกนะครับ วิธี แก้ไขปัญหานะครับสำหรับ รถเกี่ยวที่ฟางติดตูดนะครับ โดยใช้งบน้อยนะครับ แก้ฟางติดตูดโดยใช้งบน้อยนะครับไม่เปลืองงบนะครับสำหรับคนที่งบน้อยนะครับ แล้วก็จะบอกสำหรับคนที่มีงบเยอะนะครับว่าทำยังไง แต่นี่ก็จะมาบอกสำหรับคนที่งบน้อยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเกษตรนะครับปลดหนี้ปี 51 นะครับ เกษตรปลดหนี้ปี 51 นะครับ เป็นเครื่องHO เกตดีนะครับ195 ตัวเดิน 10 เพลาใหญ่นะครับ เป็นตัวที่เกษตรพัฒนาปรับปรุงเป็น 10 เพลาใหญ่นะครับ แล้วก็อุ้ม 2 ตันนะครับคันนี้แต่ผมไปเพิ่มเป็น 2 ตัน 2 นะครับ ผมไปเพิ่ม หน้าเกี่ยว 3 เมตรนะครับ มา โซ่ 45 ข้อนะครับ roller ฝั่งละ 12 ลูกนะครับ ข้างล่าง 10 ข้างบน 2 นะครับ 12 เป็น 24 นะครับ คันนี้ได้ทำการเปลี่ยนช่วงล่างมาแล้วนะครับ รถก็ 10 เท่าไหร่วะ 10 61 ก็คือ 10 ปี 62 63 64 65 66 67 68 ก็คันนี้ก็ 17 ปี 17 18 ปีนะครับคันนี้ที่อยู่กับผมมาคันนี้ผม มือหนึ่งนะครับ ซื้อสดมือหนึ่งออกศูนย์ที่สตึกนะครับแทมโก้สุรินทร์ นะครับแต่ก่อนเขาเป็นบริษัทเครื่องจักรกลเกษตรไทยนะครับ ตอนนี้เขาก็เปลี่ยนมาเป็นแทมโก้นะครับบริษัทแทมโก้ นี่ก็เปลี่ยนช่วงล่างใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ยกชุดนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาบอกว่ายกชุด พวกนี้ ราคาเท่าไหร่นะครับแล้วทำไมถึงเปลี่ยน แล้วทำไมถึงต้องทำใหม่แบบนี้เพื่ออะไรเหตุผลอะไร นะครับรอคลิปหน้านะครับ สำหรับมือใหม่นะครับที่ จะเล่นรถเกี่ยวนะครับมือสองผมก็มีคันหนึ่ง สำหรับคนที่เล่นรถเกี่ยวมือสองก็สามารถดูได้นะครับ รถเกี่ยวทุกรุ่น คล้ายๆกันระบบลูกนวดคล้ายๆกัน และระบบรีดฟางก็คล้ายๆกัน นะครับคันนี้ผมจะมาบอกวิธีการแก้ไข ฟางติดตูดแบบ งบน้อย ไม่ต้องใช้งบมากนะครับ แก้ไขปัญหาแค่หลักร้อยไม่ถึงหลักพันไม่ถึงหลักหมื่นนะครับไม่จำเป็นต้องทำตู้ใหม่ นะครับนี่มาดูได้คลิปนี้นะครับสำหรับคนที่ ถามผมมาเยอะแล้วผมไม่ได้ทำ YouTube บอกนะครับ <laughs> ผมจะมาบอกคลิปนี้นะครับ มาผมจะพาขึ้นไปดูนะครับ คันนี้ก็แปลงเป็น control ข้างครับ ผมถนัดขับข้างซ้ายนะครับ เพราะว่าผมชินคูโบต้ามาซ้ายมาก่อน ผมเลยต้องขับซ้าย แต่ก่อนมันอยู่กลาง นะครับ control ข้าง นี่ก็เป็น ลูกนวดเดิม ลูกนวดนี่เป็นลูกนวดบริษัทนะครับไม่ได้เปลี่ยนซี่รอบ เป็นตะแกรงบนตะแกรงล่างบริษัทเดิมๆบริษัทเลยนะ คันนี้จะไม่มีปัญหาตู้อืดนะครับไม่มีเลยวงเดือน1 2 3 4 5เท่ากันเป๊ะ ฟัน เหมือนเดิมจากบริษัทถอดแค่ ถอดได้ไม่กี่ตัวนะครับให้มันเบาๆหน่อยนึงนะครับเดิมๆนะ นี่ นะผมจะแนะนำ นี่ นะนี่ครับตรงนี้ครับ นี่ เพื่อนๆพี่ๆเห็นลิ่มไหม ลิ่มตัวนี้คือลิ่มที่ใส่กับพวกลูกปืนพวกเพลาพวก มูเล่นะครับ จะเป็นลิ่มมันจะมีหลายขนาดนะครับมันจะมีเล็กกว่านี้อันนี้ผมจำไม่ได้ว่ากี่หุน กี่เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้เนี่ย นี่ครับเกษตรมันจะชอบติดตูดเนาะเกษตรเพราะว่าท้องฟางมันห่างครับ นี่แหละ คือผมก็ใส่แบบนี้แหละแล้วมันหมดผมก็เลยล่องเลาะออกแล้วก็ใส่อันใหม่เข้าไป นะครับใส่อันใหม่เรียบร้อยแล้วก็หมุนดู นะครับเห็นไหมพี่ๆเห็นไหม เนี่ย นะครับเนี่ยตรงนี้คือตัวรับฟาง ตัวรับฟางเนี่ยคือให้มันห่างหน่อยนึงก็ได้ ห่างสักประมาณเซนนึงนะครับ ตัวรับฟางคือฟางมันจะเรียงมาอย่างนี้ฟางมาตามวงเดือนมาอย่างนี้วงเดือนมาอย่างนี้ แล้วก็มาลงตรงนี้นะครับตัวรับฟางเนี่ยให้มันห่างสักประมาณเซนนึงก็ได้ แล้วเราค่อยไปรีดข้างล่างครับแล้วเราค่อยไปรีดท้องข้างล่าง เนี่ย รีดท้องข้างล่างลงไปนี่ครับงบน้อย ซื้อลิ่ม ไม่เกิน100 กว่าบาท120นะครับตัวนี้แล้วแต่ความเล็กความใหญ่นะ สำหรับคนที่ห่างเยอะก็ใช้ตัวใหญ่ไม่จำเป็นต้องซื้อใบตัวนี้มาใหม่ครับ ถ้าซื้อใบตัวนี้ใหม่มันก็ยังไม่ถึงอยู่ดี บางทีบริษัททำมาก็ต่ำกว่าขอบนี้ก็มี สูงกว่าขอบนี้ก็มี นะครับนี่แหละ ผมทำตัวนี้ใช้ได้ไปอีก3 ปี 4 ปีสบายสบาย เนี่ยเดี๋ยวพาไปดูข้างล่าง เดี๋ยวพาไปดูข้างล่าง อึ๊บ นี่ ผมเอาไฟอ่ะ ออกไหม มา น่ะเห็นไหม พี่เห็นไหม น่ะเห็นไหม น่ะผมเข้าไปลึกไม่ได้ ก็คือให้มันรีดต่ำลงมา ให้มันรีดต่ำลงมานะครับ ให้มันรีดต่ำลงมาแล้วมันก็จะไม่ติดก็คือ อันนี้นะ ตรงนี้คือท้องฟางนะครับนี่ผมจะวาดพี่นึกรูปตามนะครับพวกพี่นึกรูปตามนี่มันจะโค้งมาอย่างนี้ครับโค้งมา โค้งมาโค้งมา แล้วทีนี้ใบตบนะครับใบตบคือมันจะห่างใช่ไหมพี่คิดดูนะครับใบตบลองคิดตามผมมาเล่นนะ ห่างปุ๊บห่างปุ๊บแล้วมันจะรีดเล็กลงเล็กลง เหมือนแบบเป็นเสี้ยวอ่ะเป็นเสี้ยวรีดลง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 มาถึงตรงนี้มันจะชิดมันจะเกือบ ชิดท้องฟางอ่ะชิดท้องฟางตรงเนี้ย เนี่ยให้มันชิดปุ๊บเนี่ยชิดปุ๊บมันจะรีดปื๊ดรีดปัดปัดออกเลยแล้วมันก็จะปัดพึด ออกไปเลยนะครับแล้วมันก็จะไม่ติด ฟาง เกี่ยวข้าวที่ว่าเป็นข้าวแบบมีน้ำมีอะไรก็จะไม่ติดนะครับ หรือข้าวบางๆที่เป็นกระปิดกระปอยอ่ะที่เข้ามาเป็นกระปิดกระปอยนะครับ ก็จะไม่ติดนะครับนี่คือแก้ปัญหาแบบงบน้อยแบบถูกมากเลย งบน้อยๆนะครับไม่สิ้นเปลืองอะไรนะครับ งบหลักร้อยครับแบบนี้ อย่างนี้เลย เชื่อผมไม่ว่าจะเป็นรถอู่ ไม่ว่าจะเป็นรถอู่หรือรถเกษตรหรือรถอะไรก็ได้ แต่ผมมั่นใจว่าเกษตรอย่างนี้เลยครับ ถ้าทำแบบนี้นะ เพราะว่าผมเล่นเกษตรนะครับนี่แหละ เอาไปได้แต่ถ้าใครมีงบเยอะ ก็คือไปซื้อเหล็กแล้วก็มาตัดใบตบให้มันโผล่ขึ้นไปเลยไม่ต้องเสริม ก็แล้วแต่พี่ๆครับจะเลือกทำกันแบบไหน นะครับ แต่แบบผม งบน้อยสบายใจครับใช้ได้อีก 3-4 ปี นะครับพี่ๆก็สามารถเอาไปใช้ได้ผมไม่หวงนะครับ ไม่มีใครมาบอกพวกคุณนะผมบอกไว้เลย นะครับไม่มีใครมาบอกพวกคุณนะว่าต้องทำยังไงไปยังไงมายังไงนะครับ คุณต้องศึกษากันดูเอา ผมก็ไม่เก่งเท่าไหร่ครับแต่ก็พอทำได้นะครับนี่แหละ คันนี้ก็ 16-17 ปีครับดูสิ เป็นไง แต่ข้างล่างไปแล้ว โอเคครับไปเจอกันคลิปหน้าใครชอบคลิปนี้ก็ กดถูกใจนะครับถ้าผมพูดผิดประการใดก็ ขออภัยด้วยนะครับ เผื่อไม่เป็นอย่างที่ พวกฝีมือเทพๆหรือพวกอาจารย์เขาทำกันนะครับผมใช้ประสบการณ์ที่ผมอยู่กับรถคันนี้มาครับแบบนี้แหละนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ